ดูว่าวันนี้จะรอดไหมเราจะได้ไปดูแบล็คพิงค์ไหม
จะได้ซีนใหญ่เนี่ย
ใช่
ตาตก
ซีนใหญ่คือ
ซีนใหญ่
ห่วงผูกผ้าคืนเลือดแตกเลย
แล้วในฐานะเพื่อนฉันก็ต้องหัวเราะโสดมา
ทำไง
28 ปีแล้ว
คุยเศร้าปะ
skill นะคะ Formula One ที่ดูมาการขับรถโลดโผน การหลบสิ่งกีดขวางได้ใช้วันนี้เต็มที่นะคะ แล้วตอนที่หอบกระเป๋าขึ้นอ่ะฉันถือกระเป๋าหลายใบเธอเหมือนขโมยมาก เหมือนขโมยที่แบบต้องรีบเอากระเป๋าไปซ่อนแล้ว เดี๋ยวมีเจ้าของมาเจอ
วันนี้นะคะเบนจะบินไปชิคาโกเพื่อไปดูคอนเสิร์ต Blackpink นะ ซึ่งเราเป็นแอร์แน่นอนอยู่แล้ว เราไม่ต้องจองตั๋วเครื่องบินนะ เพราะเราบิน standby ได้เลยนะคะ เหตุการณ์มันแบบว่า ค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงมากๆ ตอนเราดู flight ของวันนี้ใช่ปะคือแบบเต็มเต็มแบบติดลบเลย ทีนี้เราก็เลยแบบว่าทำไงดีวะ แล้วมันก็มี flight แรกของวันนี้delay 3 ชั่วโมงทำให้ผู้โดยสารท่านอื่นย้ายไป flight อื่นกัน ที่นั่งมันก็เลยเหลือเพียบเลย เราก็เลยเฮ้ยไม่หวังแล้วเว้ย ทีนี้เราก็เลยโอเค เราจะไป flight นั้นแหละที่มัน delay แล้วประมาณตอนเที่ยงคืนเมื่อคืนก่อนที่จะนอน ก็ดู flight ปรากฏว่า flight จากที่มัน delay 3 ชั่วโมง มัน delay แค่ชั่วโมงเดียวแล้วทีนี้เราก็เลยอ๋อโอเค ถ้างั้นเราต้องตื่นเร็วขึ้นนะ ตี 4:45พอเราตื่นมาเบนเปิดดูแอปเลย เชี่ยมัน boarding ตอนตี 50เอาไงดีวะ แบบออกตอนนี้เลยไหมหรือยังไง เพราะว่า flight ถัดไปคือไม่ได้เลยนะ คือแบบเต็มแบบติดลบสุดๆ คือไม่ได้ยังไงก็ต้องไป flight นี้ ทีนี้ก็เลยปลุกเพื่อนปลุกน้องสาว แบบไปลุก <laughs> ก็คือออกเบนก็ขับรถเหยียบมาเลยจ้ะเบนนะไม่เป็นไรเบนสามารถไปของสายการบินอื่นก็ได้ หรือว่านั่ง jump seat ไปก็ได้ เพราะว่าเราเป็น employee ใช่ไหมมันง่ายกว่าสองคนนั้นอะยาก เราก็มาส่งเขาที่สนามบิน เสร็จปุ๊บพวกนางก็วิ่งเข้า security วิ่งเข้า gate อะส่วนเราก็คือไปจอดรถ แล้วก็ค่อยเข้ามาสนามบินอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็เลยดู flight ว่าเราไป flight ไหนได้บ้างนะ ก็คือ flight ถัดไปตอน7 โมง คือเราก็มานั่งรอชั่วโมงหนึ่งอะแต่ flight มันก็เต็มอยู่ดี แต่ว่าเดี๋ยวเรานั่ง jump seat ไปไม่มีปัญหา มาดูว่าเราจะได้นั่ง jump seat หรือเปล่า คิดว่าน่าจะได้นะ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง 777 มันเป็นเครื่องใหญ่ แล้วมีคน list jump seat หนึ่งคน รวมเราก็เป็นสอง คิดว่าน่าจะโอเค ดูว่าวันนี้จะรอดไหม เราจะได้ไปดูแบล็คพิงค์ไหม เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก แล้วเวลามีเวลา1 ชั่วโมงใช่ไหมเราก็ มาแต่งหน้ารอเลยจ้ะ บางทีนะถ้าสมมติว่าผู้โดยสารมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วที่นั่งเหลือเงี้ยเราก็จะได้ที่นั่งนะ แล้วมันเป็นทริปที่แบบว่า one day trip นะ บินแต่เช้าตรู่ไปชิคาโก คอนเสิร์ตตอน2 ทุ่มมีเวลาแบบว่าได้เที่ยวเล่นชิคาโกนิดหน่อย แล้วก็บินกลับเลยพรุ่งนี้เช้า แน่นอนเรามันแบบว่าทุกอย่างคือไฟไหม้อยู่แล้ว <laughs> ขอแค่ให้ได้ไปอ่ะ เพราะว่าตั๋วมันซื้อแล้วอ่ะ ยังไงเราก็ไม่อยากทิ้งตั๋ว
โอเค แต่งหน้าเสร็จแล้วเราไปที่ gate กันจ้า ดูว่าเราจะได้ที่นั่งหรือเปล่า เราจะได้ jump seat ไปชิคาโกหรือเปล่า ไปลุ้นกันต่อ ถึงแล้ว ตอนนี้อยู่หน้า gate แล้ว นี่ ฉันได้ ticket ไป jump seating นี่ก็ jump seating อยู่ดีนะจ๊ะ แต่แบบ anyway I'll take it ขอแค่ให้ได้ไปก็พอ ได้เข้าไปในเครื่อง ไปจ้า ยังไงก็ต้องได้ไปแล้วแหละนะจุดๆนี้ เราเอาของไปเก็บข้างในแล้วนะ แล้วก็ไม่อยากอยู่เกะกะเขาเนาะ มันไม่มีที่อยู่ก็เลยออกมารอข้างนอกก่อนตรง Jet Bridge เดี๋ยวพอเวลาจะปิดเครื่องบินแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเนาะ jump seat ด้วยที่ดี ในระหว่างที่รอนะครับ กินขนมไปพลางๆก่อน ลืมไปได้ว่ามารอข้างหลังได้ เพราะว่าข้างหลังมันไม่ยุ่ง แต่ข้างหน้ามันยุ่งไง เราก็เลยมารออยู่ข้างหลังนะจ๊ะ เราหลบมาอยู่ในห้องน้ำก่อนเนาะในระหว่างที่เขากำลังแบบ set up galley set up cars ต่างๆเนาะจะได้ไม่เกะกะ นั่งอยู่ในนี้ก็ชิลๆดีค่ะ Crew member ไปทำงานแล้วนะจ๊ะ แล้วก็นั่งอยู่ที่นี่คนเดียว เย้ flight นี้สนุกจังเลย ข้อเสียเวลาเรามา jump seat ก็คือ เรานอนไม่ได้นะจ๊ะ เราหลับไม่ได้ นั่นคือข้อเสียเรานั่งอยู่อย่างนี้ ไปเลยจ้ะ flight 2 ชั่วโมงไปชิคาโก ตอนนี้เหลืออีกประมาณชั่วโมงครึ่ง เราทนได้นะ ทนกันต่อไปจ้ะ เย้ ดูวิวข้างนอกสิทุกคน บ้านเมืองเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ดูเหมือนภาพวาดเลยอะ ที่สุดเราก็มาถึงชิคาโกแล้ว โห เป็น flight ที่แบบว่า ไม่มีอะไรมาก เป็น flight สบายๆ แต่ว่าวันนี้ แค่เริ่มต้นตอนเช้ามาก็แบบว่า มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายแล้ว แต่ในที่สุดเราก็มาถึงจ้า ไปกันต่อไปขึ้นรถไฟเพื่อที่จะเข้าเมืองนะจ๊ะ วันนี้ในสนามบินค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ busy เลย ปกติมานะ busy มาก เราจะไปขึ้นรถไฟเข้าเมืองนะคะ Blue Line Trains to City ชี้ไปทางไหนเนาะไปทางนี้ ตรงทางเดินไปขึ้นรถไฟ เพลงโคตรโรแมนติกเลย เพลงโรแมนติกมาก Oh, it's actually คนเล่นดนตรี เห็นเปล่าอ่ะเออนะตรงนั้นน่ะ น่ารักเนาะ คือเลิศ เราขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ ซื้อบัตรขึ้นรถไฟมาเป็น one day pass 5 ดอลลาร์ แล้วก็เสียค่า activate บัตรอีก 5 ดอลลาร์ เป็น 10 ดอลลาร์นะจ๊ะ พรุ่งนี้ก็ต้องซื้อใหม่ ตอนนี้ก็คือนั่งรอรถบัส เราลงจากรถไฟ เลยป้ายมาหนึ่งป้าย เพราะว่าฉันหลับ ฉันงีบ ฉันก็เลยลงป้ายถัดไปมา แล้วก็มารอรถบัสนะจ๊ะ ขึ้นรถบัสไปโรงแรมรอมาได้แบบเกือบ10 นาทีแล้วอะมันบอกว่า departure ไปแล้วเมื่อกี้ แต่เรานั่งอยู่เกิน5 นาทีแล้วนะเราไม่เห็นรถบัสที่เราต้องขึ้นเลย นั่งรอต่อไปจ้ะ นี่แล้วตรงที่ฉันนั่งตรงนี้มองตรงข้ามไปก็คือ Deadline World Tour Chicago Pop-up Store นะจ๊ะ ตรงข้ามเลย ฉันสามารถเข้าไปต่อแถว จะซื้อของได้เลยอะ แต่แบบ ไม่เอาเนาะเราเสียตังค์มาเยอะแล้ว ในที่สุดสายที่เป็นรอก็มาแล้วจ้า เบอร์ 6 เย้
Hello, welcome to my world เราจะได้ซีนใหญ่เนี่ย
ใช่
เราตก
ซีนใหญ่คือ
ซีนใหญ่
หัวกูฟาดพื้นเลือดแตกเลย
แล้วในฐานะเพื่อนฉันก็ ต้องหัวเราะ
ทำไงเราจะทำยังไง
หัวเราะแล้วก็ห้ามเลือก ห้ามเลือกเรียนมาห้ามเลือกห้ามเลือก
เฮ้ยเรียนมา มีอุปกรณ์หรือเปล่า
ไม่มี
ตอนนี้นะเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ชิคาโกค่ะ
และเบื้องหลังของเราเป็น The Bean นะคะเย้เป็นที่ที่เบนมาบ่อยมาก
อืม
มากับเพื่อนสาวนะคะ เพื่อนสาวนะคะ น้องนายนะคะ
ซึ่งมาชิคาโกครั้งแรก
อันนี้คือแบบเป็นเรื่องบังเอิญมากเลยนะ เพราะว่าเบนมาดูคอนเสิร์ต Blackpink จัดที่ชิคาโกนะ นางบินเป็นแอร์บินแล้วมีเลโอเวอร์ที่นี่พอด
ใชี่
เราก็เลยได้มาเจอกัน
ซึ่งจริงๆเราไม่รู้ด้วยว่าแบล็คพิงค์มีคอนเสิร์ต
วันที่ 18 นี้ใช
วันที่ 18 แล้วก็ทัก่ไปแล้วเบนก็บอกว่าโอเคก็จะบินมา ดูคอนเสิร์ตพอดี
ใช่นี่ไม่ได้เป็นติ่งตัวจริงนี่นา
ก็บังเอิญค่ะก็บังเอิญ คือเราชอบแต่ว่าเราไม่ได้ดูว่าเขาไปที่ไหนเพราะว่าอาชีพเราอ่ะมันจะหลงวันหลงคืน
<laughs> ใช่
เออบางทีเราจำไม่ได้ว่าเราต้องไปไหนวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นเราก็เลยได้มาเจอกันและแอบมาเที่ยวชิคาโกตอนเช้านิดหนึ่งเพราะว่าคอนเสิร์ตเริ่มตอน2 ทุ่ม
เช้า พี่ใช้คำว่าเช้า
เฮ้ย เรามาเจอกันตอนเที่ยงแล้วนะ
โอเคโอเค
บ่ายโมงเออ
should be a long day today.
ไม่ได้นอน อันนี้คือต้องบินกลับพรุ่งนี้เลยนะ
แม่ อ่าแล้วอยู่อ่ะ
นี่บินไปไทยพรุ่งนี้
โอเคเจอกันที่ไทย
นี่นอนไง เดี๋ยวไปนอนบนเครื่องไง เป็นผู้โดยสารไง
อืม
นี่เราก็คิดอยู่ว่าเราจะบินไป flight นางเลยดีไหม นางก็บินกลับฮ่องกง นี่ก็จะไปฮ่องกงอยู่แล้วจ่ายแค่160
อืม
ดอลลาร์เองไม่เยอะด้วย
ถูกกว่าตัวแบบนี้อะ
<laughs>
ถูกมาก
เออ ก็เลยคิดดูถ้ามีที่นั่งเหลือเยอะก็อาจจะไปถ้าแบบของยูไนเต็ดไม่มี First Class แล้วอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อาจจะไปของเธอเลยบินต่อเดียว จะได้ไม่ต้องไปซานฟรานไป LA วันนี้ถืออากาศถือว่าดีนะ ไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมาก
ร้อน <laughs> เอาเรื่องนะละกัน แล้วก็รอถ่ายรูปกับ The Bean
ใช่ มันมีความบังเอิญอีกอันหนึ่งเนาะจำได้ป่ะตอนที่เราไปลอนดอนอะ
อ่า yes
เออ นี่ก็นี่ได้เลโอเวอร์ที่ลอนดอน
second time
นี่ก็ทักไปว่า เอ้ยเธอฉันได้เลโอเวอร์ที่ลอนดอนเธอ
อืม
เลโอเวอร์ที่ไหนเหรอนี่นะลอนดอนเหมือนกันก็เลยได้เจอกัน
หายากนะหายาก
คือบังเอิญมาก
อันนั้นก็ลอนดอนครั้งแรกของเธอใช่ปะ
ลอนดอนครั้งแรก
อ่า อืม
อืม
สถานที่ฉันไปบ่อยช่วงนั้นฉันไปลอนดอนบ่อยแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ละ
บ่อย คิดถึงไหม
คิดถึงแล้วคิดถึงตอนแรกไม่ชอบตอนนี้คิดถึงอยากได้แล้วอยากได้ลอนเอาจริง North America ก็ไม่ค่อยได้แล้ว
อืม
อันนี้ก็ นานๆทีค่ะนานๆที
นานๆที
แปลกมากค่ะอันนี้ต้องเล่าคือเดือนปีที่แล้วอะตอนที่เราเริ่มบินอะเรามักจะได้ port เดิมๆเยอะมาก
เออ
แบบไปลอนดอน3 ครั้ง
อ่า
ไปซิดนีย์นับไม่ถ้วนแล้วอะ
อ่า
แต่ว่าปีเนี้ย ตอนต้นปีขอพรด้วยว่าขอให้ได้ไปที่ใหม่ๆตอนเนี้ยทุกเดือนไม่ซ้ำกันเลยช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นเหนื่อยหรือว่าอะไรสักอย่างอะ
เออ
มันไปที่ใหม่แต่ไม่ได้อยากไปข้างนอก
อ้าว
มันเป็นแบบเราเหนื่อยหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะคือแบบเมื่อก่อนอะมันตื่นเต้นมากแบบว่าเราอยากไป แล้วตอนนี้แบบอยากอยู่เฉยๆอะ
อืม เหมือนว่าเราแบบทำงานเนาะเราใช้ร่างกาย
เออ feel นั้นอะยิ่งที่ไหนที่มันสั้นๆมากๆอะยิ่งไม่อยากไป
เออ สั้นๆนี่คือกี่ชั่วโมง
24แต่ว่า flight time อยู่14ชั่วโมงนะอะอัมสเตอร์ดัมเนี่ยสายการบินของนี่24ถือว่าสั้น
อืม
เพราะว่า มันมียาวกว่านี้เยอะไง
อืม ฝั่งนี้ถ้ามากกว่า18จะต้องออกแล้ว
ออกอะไร
เพราะว่าออกไปข้างนอกอ่ะ ออกไปเที่ยวอะเพราะว่า18ชั่วโมงขึ้นไปจะได้เลโอเวอร์ในเมืองใน
อ๋อ
downtown ถ้าต่ำกว่า18จะได้เป็น airport hotel
อื ม
มันจะต่างกัน
ส่วนใหญ่ก็ออกไปซื้อของกิน อ่ะไปแบบซื้อของกินแล้วก็กลับ
ฝั่งเธอต้องไปซื้อของกินฝั่งนี่นี่ห่อข้าวทุกมื้อ
ไปไหนก็ห่อ
ไปไหนก็ห่อห่อทุกมื้อ
โอ้แต่เคยครั้งหนึ่งเคยเดินไม่รู้ไป port ไหนแต่ว่าตามหลังสแกนกระเป๋า United Airlines ทุกคนเอากระเป๋าไปเยอะมากแต่คือไม่โหลดอะเอาขึ้นเครื่องอะ
เราไม่โหลดเราฝั่งในอเมริกาไม่มีใครโหลด
คือแบบแล้วเยอะมากกระเป๋าใหญ่ๆแบบคนนึงแบกสับไปอะ
ใช่ถูกต้อง
แล้วใหญ่มากแล้วมันเยอะมากแล้วก็
ใช่
แล้วไอ้ลูกเรือสายการบินข้างหลังก็คือมองอะนึกออกปะเพราะว่า
เออเธอไม่เข้าใจใช่ไหม
ถ้าใหญ่ขนาดเนี้ย you ควรโหลดกระเป๋าคือมันใหญ่อะแต่ you เอา
เออ
carry on อะ
มันไม่ได้มันไม่เหมือนกัน
แล้วพกมาเยอะมากไงนึกออกปะสามกระเป๋าอะไรเงี้ย
ใช่ เธอลองคิดถึงเวลาเราบินในประเทศ เราบินหนึ่งวันกี่ flight สาม flight เราต้องเอากระเป๋าไปกับเราทุก flight
สามไฟเลยเหรอ
สาม flight นี่ถือว่ากลางๆนะ
Oh my god Oh my god
กลางๆนะ ปกตินี่บินสาม flight ต่อวันวัน flight ละ 2 ชั่วโมง3
ว้าว
ชั่วโมง4 ชั่วโมงก็ว่าไป ประมาณนั้นทั้งนั้นฉะนั้นกระเป๋ามันจะต้องอยู่กับเราตลอดเวลา
อืมอืมอืมไม่อยู่แบกอะไรไปอ่ะเยอะแยะ
กระเป๋าที่เป็น luggage ก็เป็นพวกเสื้อผ้า พวกของใช้ส่วนตัว
มันดูใหญ่มากๆอ่ะ
เสร็จแล้วคือแล้วแต่คนว่าใส่มากใส่น้อย
โอเค
แล้วกระเป๋าอาหารก็คือจะมีแต่อาหาร แล้วก็กระเป๋าที่เป็น tote อีกใบหนึ่งก็เป็นพวกแบบ บัตรต่างๆ
อืม
power bank อะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้บนเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็แล้วแต่คน
เซอร์ไพรส์
มันจะมีคนที่ commute ด้วยนะ
อืม
คนที่ commute เขาอยู่อย่างเช่นเขาอยู่มอนแทนาเขา base อยู่เดนเวอร์เขาก็ต้อง
ว้า วโอเคโอเค
commute ไปทำงานที่เดนเวอร์ใช่ปะ
อ่า
กระเป๋าเขาก็เลยเยอะมาก คือเขาไปครั้งหนึ่งเอาให้คุ้มเข้าใจปะกระเป๋าเขาก็จะใหญ่แล้วก็เยอะ3:12แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าเรามา
อืม
fit check fit check กัน นี่นะคะเป็นใส่เป็นเสื้อ crop top ของน้องสาว กางเกงซื้อมาจาก Ross
เออ
รองเท้าไนกี้ เข็มขัดของน้องสาว
เอ เสื้อจากแบรนด์ไทยจำไม่ได้กางเกงก็จากแบรนด์ไทยซึ่งร้านจะเจ๊งแล้วแต่ชอบมากเสียใจมากๆรองเท้าBig Shoe ค่ะจบแล้ว
เย้สวยมันช่วยไม่ได้ปะ
ไม่ช่วยไม่ได้ สวัสดีค่ะโสด
โสดเหมือนกันนะคะ
ว้าว โอเค โสดก็โสด
โสดคูณสอง
โสดมา28 ปีแล้ว
<laughs> หุยเศร้าปะ
ไม่เศร้านะคะ ใครที่เห็นอยู่ไม่ต้องคอมเมนต์ว่าเศร้านะคะเพราะพี่ไม่เคยเศร้า
ดีนะดี
เพราะว่าชีวิตนี้มีเพื่อนแล้วก็ครอบครัวที่รักเราเนี่ยเราก็
อืม
พอแล้วพูดจริงนะคะอันนี้ฝากถึงคนที่โสด คือ แฟนก็ไม่ได้ใช่ทุกอย่าง นะเพราะเราอย่างตัวเราเนี่ยเราคิดภาพไม่ออกเลยว่าถ้าวันหนึ่งมีใครสักคนหนึ่งที่เราต้องใช้ชีวิตด้วยเยอะๆอะ
อืม
เราคงจะอึดอัด
อ่า
แบบว่า นึกภาพ ต้องโทรหาใครสักคนหนึ่งทุกวัน I don't know อ่ะแบบว่าแต่ไม่ชิน
เออ
แต่คนมีแฟนคนมีคนคุยมันก็น่าจะอีก feeling หนึ่ง
ใช่ คนมีแฟนถ้าได้คุยกันทุกวันก็จะมีความสุข
แต่เป็น อ่ะอย่างเราเราโทรหาเพื่อน
เออ
เรา มีศิลปินที่เรารักดีกว่าอ่ะเราคุยคือเหมือนว่าเราเอาใจของเราไปไว้ที่อื่นเลยเราก็ไม่ได้ต้องการความรัก
อ่า
จากใคร
โอเค เข้าใจได้
เข้าใจได
เข้าใจได้
้ ตัวแทนของสาวโสด28 ปี
ตัวแทนของสาวโสดที่อยากมีหลัวเอาไปกินอาหารไทยไหม
ได้ you say but we gonna go back to Thailand soon นะ
So what?
โอเคโอเค go
I eat Thai food every day อยู่แล้ว ค่ะ
Me too, me too.
My mom cook for me.
Good นะ lucky for you นะ
My mom, my sister นะ
Oh my god, even
I don't have to cook เลยค่ะ
your sister can cook เหรอ
Yes,
ว้า
good food เลยนะ
ว
delicious.
Oh my god, lucky you นะ
Yeah.
โอเค โอเค good luck good luck คนฮ่องกงชอบ good luck จำไว้นะ good luck
เราเดินมาเหนื่อยแล้วเราก็หิวแล้วนะคะ เรามากินข้าวที่ร้านอาหารไทยเช่นเคยนะคะ ในชิคาโกร้าน Thai Spoon and Sushi นะ เราสั่งมาเป็นข้าวผัด fried rice เนาะ fried rice basil basil fried rice นะคะ แล้วก็ผัดซีอิ๊วนะคะ มากินข้าวกันนะจ๊ะ กินข้าวที่อเมริกาต้องกินกับส้อม คนที่นี่กินกับส้อมนะคะ อร่อยเธอลองชิมเนี่ย
ร้านอาหารไทยทำชีเกิน
อิ่มอิ่มแรงมาก
สั่งคนละจานแบบแชร์ but whatever จะอ้วกแล้วตอนนี้
แชร์แบ่งกัน แต่กินหมดนะเว้ย
หมดเพราะว่าไม่มี food waste อยู่แล้ว แต่ว่าจะอ้วก ใครพูดว่าอิ่มตอนนี้คือจะอ้วกละอยู่ดี
ต้องไปเดินย่อยเท่านั้น ตอนนี้นะคะ เรากลับมาที่โรงแรม มาเปลี่ยนชุดเพราะว่าเราจะเดินไปที่ stadium แล้วนะจ๊ะ
เราเสื้อเป็นเสื้อขอบ แต่อิ่มมากพุงโต
ไม่เป็นไร
ดาวพุงโต
เขาดูเราจากข้างบนเว้ย หน้าสวยหน้าปังพอ คอนเทนต์ใช่ไหม
เออพักเถอะ
หนึ่งสองสาม
เออสีท่าเป็นไงบ้าง
หนึ่งสองสามมา ไม่พอใจ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ Soldier Field Stadium นะคะ
เออ
คนเดินไปอย่างล้นหลามนะจ๊ะ ล้นหลามเลย เดี๋ยวเราต้องไป OOTD หน้าคอนนะ
โอเคโอ้โห ชุดฉันเหมือนเดิมเปลี่ยนเสื้อ
둘, 셋. So come out with me, I'll take you high.
รีบๆไปรีบๆไป
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าคอนเสิร์ต Blackpink แล้วนะ คอนเสิร์ตอยู่ตรงนี้ เรามาอยู่ข้างนอกนะคะ ก็คือรอเวลา ตอนนี้1 ทุ่มแล้วเราควรที่จะเข้าไปแล้ว เราก็มาถ่ายวิดีโอเล่นมาถ่ายรูปเล่นก่อนที่จะเข้าคอนนะจ๊ะ ชุดแต่ละคนก็คือจึ้งมากจึ้งไม่ไหว
So come out with me, I'll take you high. That prima donna spice up your life. You know I got that shit that you like.
นี่คือเราไปเดินเข้าแถวต่อแถวที่จะเข้าไปข้างในแล้วนะ ปรากฏว่ากระเป๋าเราทั้งสี่คน ใหญ่ไปจ้า เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเอากระเป๋าไปฝาก ล็อกเกอร์ล็อกหนึ่งนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ให้เข้าไป เราเดินมาถึง gate zero แล้วนะทุกคน แล้วก็เดินมาตรงที่ฝากกระเป๋า โอ้โห แถวยาวมาก แถวยาวมากแม่นี่คือแถวข้างหลังเราใช่ปะ ยังมีแถวข้างหน้าเราอีกนะโคตรโอ้โห หน้าฉ่ำอะไรบนเนี้ย นาย
โอ้โห
ฉ่ำเวอร์
ซันคิสสุดๆ
ประเด็นก็คือแถวที่จะเอากระเป๋าไปฝากในล็อกเกอร์ยาวมาก ยาวจนแบบว่าเชี่ยทำไงดีวะแถวตอนนี้ยาวขาออก
แล้วห้องก็ไกลด้วยอะ
ใช่แล้วขาออกจากคอนเสิร์ตก็คงต้องไกลด้วย ทีนี้ก็เลยแบบไปโรงแรมไหมโรงแรมก็ไม่ได้ไกลมาก
เธอจะ2 ทุ่มแล้ว
แล้วก็เดิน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 มาเจอสกูตเตอร์ ขี่สกูตเตอร์จากสกูตเตอร์ก็เสือกช้าอีก แม่ เราคือสู้ชีวิตสุด แบล็คพิงสู้กลับไหมอ่ะ
ขอให้แบ็คพิง delay ไม่เคยอยากให้แบ็คพิงขึ้นช้าเวทีไหนเลย แต่เวทีนี้แบ็คพิงช้าสักชั่วโมงได้ไหม
ขอร้องได้โปรด
ใครก็ได้นะคะ ที่มีรถอยู่ชิคาโกช่วยเวทนาหน่อยนะคะ หนูทรหดมากจริงๆ
เหตุเกิดจากอะไรทำไมต้องกลับไปที่โรงแรม
เพราะว่ามีกระเป๋าค่ะ ไม่อ่านหนังสือให้ดีก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
แล้วคือยังไงแถวคือยาวเหยียดจ้ะ
skill นะคะ Formula One ที่ดูมาการขับรถโลดโผนการหลบสิ่งกีดขวางได้ใช้วันนี้เต็มที่นะคะ แต่ว่ามาลุ้นกันว่าจะทันแบ็คพิงเล่น Kill This Love เพลงแรกหรือเปล่า อาจจะไม่ทัน
อย่าเพิ่งมานะเด็กเสิร์ฟอย่าเพิ่งนะ
ห้ามใครจะโงกหัวนะคะ เพราะว่าหนูมาแรงสุดๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศูนย์
หนึ่งศูนย์จอด
ศูนย์จอด
จอด ประสบการณ์แล้วค่ะ
ร้อนร้อน
แม่นแกนแกนแกน
And I'm feeling me. Designer crown, so it wouldn't be me. Diamond shining, driving silence, I don't mind it. I'm riding, flying private, side by side with a pilot.
แรงได้อีกค่ะ
I'm
ได้ไหมอยากให้ผมปลิว
I bring the pain like this, that pink, venom, this, that pink, venom, this, that pink, venom, get 'em, get 'em, get 'em. Straight to you know like whoa, whoa, whoa. Straight to you know like this, that. Good job.
You're so fast.
Stop, drop. I bring the pain like
จ้าจ้าจ้า จ้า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  แกเหมือนคนไม่เตรียมตัว
I bring a pen like
ยังไม่เตรียมตัวมาช้าก็ยังไม่เตรียมตัว เก่งมาก
วิ่ง ลงจากรถมาวิ่งอีก กางเกงในหลุดแล้วอ่ะ
เธอทางเดิมเลยทางเดิมที่
ใช่ ก็ใช่ไง
Let's go.
มา เราดูคอนเสิร์ตจบแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
ตอนนี้5 ทุ่มเป๊ะ
5 ทุ่มเป๊ะคอนเสิร์ตเริ่มประมาณ2 ทุ่มครึ่งมา
2 ทุ่มครึ่งเพราะว่า late แต่ว่าก็เป็นโชคดีของเรา
มาทัน
อยากจะ recap
วิ่งวิ่ง
เรื่องราววันนี้มากๆนะคะ ก็คือ เราไม่รู้เนาะเขามีกฎแต่เราไม่รู้ไงก็
ไม่เอาจริงๆอ่านมาแล้วว่าเอากระเป๋าเข้าได้ แต่มันมีไซส์กำหนดมาว่าเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ แต่เราคิดว่า เออกระเป๋าเรามันเล็กพอ
เอออ่ะแต่เราในฐานะดูคอนเสิร์ตฝั่งไทยฝั่งเอเชีย คือปกติมันเอากระเป๋าเข้าได้
เออ
แล้วเราก็คิดว่ามันคงเหมือนกันทุกประเทศไงเราก็เลยไม่คิดอะไรใช่ปะ
อ่า เออ
เราก็เลยเอามา
อ่า
ทีนี้เซอร์ไพรส์เราก็มาถึงเร็วเธอแต่เราไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์ TikTok อยู่นอกคอน่เสิร์ต
ใช
เรื่อยๆเฉยๆเดินมาด้วย
ประมาณจน1 ทุ่มปะ1 ทุ่มครึ่ง
อ่ะ
1 ทุ่มครึ่งก็เลยจะเดินเข้าคอนละ จะไปเข้าแถวต่อเข้ามาละ
เออ เจ้าหน้าที่เบรกเอียดเลยบอกว่ามีกระเป๋า ไม่ได้อยู่ต้องไปที่
ทั้งสี่คนกระเป๋าทั้งสี่คนคือเกิน
gate zero
gate zero เพื่อไปฝากกระเป๋า
ซึ่ง gate zero เนี่ย ถ้าเทียบจากประเทศไทยก็น่าจะเป็นห้าแยกลาดพร้าวไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไกลมากคนเดินไกลมาก แล้วทีนี้ก็อ่ะไกลไม่พอแถวยาวมาก
ยาวจริงยาวแบบยาวมากต่อแถวเรามันขยับช้ามาก
อ่ะเธอนึกภาพนะ ทุกคนที่มาต่อแถว เธอจะได้ยินเสียงถอนหายใจ และพูดว่า oh my god อย่างนี้คือมันยาวแบบนี้ แล้วเราก็คือเรามากันสี่คนใช่ปะเอาก็ต่ออ่ะสองคนไปดูต้นแถวอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
<laughs>
ต้นแถวอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะทีนี้ชีเบนเขาก็เลย เกิดไอเดียว่าเราไปโรงแรมดีกว่า เพราะว่าหน้างานเนี่ย รอไปก็ไร้ความหวัง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคอนจบคนก็ต้องไปต่อแถวเพื่อไป่เอากระเป๋าอีก
อ่ะ เราก็ต้องมาต่อใช ซึ่งก็คงเที่ยงคืนไม่ได้กลับบ้าน
คิดว่าแบบ เออ
นับไปเลย1 ชั่วโมงจากนี้ ทีนี้
เราก็เลยเริ่มดู Uber
เริ่มดู Uber
ดู Uber นั่ง Uber ไปโรงแรม
เริ่มอุปสรรคแรก สาม
เดินเรา
สามเมกา girl ไม่มีอินเทอร์เน็ต
เน็ตเอาจริงๆเน็ตช้ามาก
ใช้ไม่ได้ ฉันใช้ Data Roaming
งงมาก แล้วก็แบบว่า เชี่ยทำไมเรียกไม่ได้วะแบบ ไม่รู้ว่าจะเรียกรถให้มารับตรงไหน เพราะว่าคือเราไม่อยากเดินไปอีกแล้วเพราะแบบเรารีบมากเพราะมันแบบทุ่มครึ่งแล้วอะคอนมันควรจะเริ่ม2 ทุ่มอะยังไงก็ต้องออกไปตรงถนนใหญ่อะถนนที่แบบรถผ่านมาได้
อืม
ข้ามสะพานจะไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าตรงกลางมันเป็นรางรถไฟปะ
ใช่แล้วรถไฟเส้นใหญ่อ่ะ
เออเป็นแบบรถไฟเส้นใหญ่ที่แบบว่ารถธรรมดาเข้าไม่ได้แล้วก็เลยข้ามอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเดินไกลมาก
ไกลมากจริงๆ
ไกลมากแล้วก็พร้อมแล้วโอเค พร้อมจะเรียก Uber แล้ว แต่เราเห็น Lyft ซึ่งเป็นสกูตเตอร์
สกูตเตอร์
เออก็เลยโอเค งั้นไปสกูตเตอร์
เธออ่ะสกูตเตอร์ไม่พอสกูตเตอร์ไปสองคนก็เงงงงะนะเงงงงะ อ่ะฉันเอเชียไม่รู้ว่าการขับบนท้องถนนที่ถูกต้องเนี่ยต้องยังไงซีเบนรับหน้าที่ดู map ดูทางบอกให้เบรกบอกให้บาบาบาซ้อน
ซึ่งตอนแรกก็ต้องไปผิดทางเพราะว่าเน็ตไม่มี
ก็
เน็ตไม่โหลด
ไปผิดทาง ซึ่งการไปผิดทางนั้นก็จะ2 ทุ่มอยู่แล้ว
<laughs>
แบล็คพิงค์เล่น2 ทุ่มยังอยู่บนสกูตเตอร์ซึ่งไม่รู้ว่าโรงแรมอยู่ตรงไหนของโลก
ใช่อาทีนี้พอเน็ตมาก็รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน กลับย้อนกลับจ้ะ สรุปคือไปผิดทางแต่สุดท้ายเราก็ทุลักทุเลไปจนถึงโรงแรม
ย้อนกลับ ไป ไปจนถึง
พอไปถึงโรงแรมเพื่อนเราบอกว่าเธอจอดเลยเดี๋ยวฉันจอดรถเอง
เราแบ่งหน้าที่กันทำงานทีมเวิร์กดี
เราจะต้องจอดรถแล้วสแกนว่าแบบเออฉันจอดแล้วนะ
อืม
อะไรอย่างนี้ เราก็จอดเว้ย
ส่วนฉัน
ทีนี้ ชีนายก็คือ
วิ่ง
เอาของไปเก็บ
วิ่งเหมือนหมาเธอฉันจะพูดว่าเราคนในลิฟต์ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันคือฉันตั้งท่าลิฟต์เปิดปุ๊บฉันวิ่งเธอฉันวิ่งจริงๆ exactly วิ่งทุกคนในโรงแรมมองว่าอีนี่เกิดอะไรขึ้นแล้วตอนที่หอบกระเป๋าขึ้นอ่ะฉันถือกระเป๋าหลายใบเธอเหมือนขโมยมากเหมือนขโมยที่แบบต้องรีบเอากระเป๋าไปซ่อนแล้วเดี๋ยวมีเจ้าของมาเจอเธอคือลิฟต์เปิดปุ๊บฉันวิ่งแล้วฉันก็กดปิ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 ดแล้วลิฟต์ช้ามากวันที่รีบลิฟต์ช้ามากมา
แล้วฝั่งนี้ฝั่งข้างล่างก็คือ ฉันปวดฉี่มาก ฉันรีบวิ่งเข้าไปฉี่ก่อน
เอาเธอห้องน้ำ
เพราะฉันไปฉี่เสร็จปุ๊บฉันก็ถามอีรถ
เออ หาไม่เจอ
อีเหมือนรถตุ๊กๆอะอีสามล้ออีสี่ล้อปะเออถามข้างล่างว่า
อ๋อ
เท่าไหร่สองคน65จุกแบบว่า
อืม
อ๋อโอเคกูวิ่งไปถามอีกคันหนึ่งสองคนเท่าไหร่พี่คนละ25สองคนก็50อะสิ40ได้ไหมพี่
50 อ่ะได้
ต่อราคาต่อเป็นภาษาอังกฤษนะ40ได้ไหมแล้วก็นางก็ให้ดูว่าเนี่ยราคาต่อคนมัน25นะนี่นี่แล้วก็
อืม
นี่ก็เลยบอกว่า40เหอะ40คือแบบไม่ไหวอะมันแพงอะไรเงี้ยว่าโอเคได้สำหรับน้องพี่ให้เลยคนละ20โอเคดีลพี่จับมือ shake hand deal นายลงมาพอดีขึ้นรถไปจ้ะเราบอกพี่ขอเพลงแบ็คพิงด้วยนะ
อ่าก็นั่ง
เราต้องขอแบบ Mood หน่อย mood แบบไปให้ทันอะไรอย่างเงี้ย ใช่เราก็เลยได้นั่งมา
มาทางฉิวเฉียดบอกว่าขอเร็ว ทีก็ยังหันมาเอาเพลงอะไรเพื่อให้เลือกอยู่นั่นแหละฉันก็บอกเออขอรีบขอรีบแต่สุดท้ายที่ก็แซงให้นะแซง
แซงแซงมาสรุปพอเรามาถึงเป็นยังไง
แซงมาปาดมา
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งก็คือพอไปถึงหน้า
วิ่ง
gate ได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วอ่ะ
เออแล้วก็พอบอกพอเจาะเลยว่าเล่นพอดี
เราได้ดูเพลงแรก สรุปวันนี้ก็คือทุลักทุเลแต่เราก็ succeed นะคะ succeed
คือเหมือนรู้ว่าจะทำคอนเทนต์นะคอนเทนต์ก็เข้าจริง ๆ มากมายมากมายจริงๆ แล้วตอนนี้ก็ให้ดูภาพบรรยากาศค่ะระวังเดินชนจักรยานค่ะ
Bye
Bye bye. See you in Thailand.
เจอกันใหม่ in couple days.
Bye.
Bye.